วันนี้เรามาเที่ยวบ้านสวนคุณย่านะคะ บ้านสวนคุณย่าอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอบ้านบึงเองนะคะ อันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะคะ วันนี้ดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้สวยมากเลย บ้านคุณย่าก็จะล้อมรอบด้วยผลไม้ของกินพืชผักสวนครัวเยอะเยอะเยอะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็ ดอกไม้ ต้นพริกต้นอะไรอยู่ตามบ้านเต็มเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นมะนาวต้นบวบค่ะ เดี๋ยว นี้เราก็จะไป ตกปลาที่หน้าบ้านเราค่ะ ตกปลาที่หน้าบ้านนะคะ เราก็จะมาตกปลาที่หน้าบ้าน เราไป เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปตกปลาเราเดิน เดินไอ เดินชมมะพร้าว เดินชมสวนกันนะคะ เดินชมมะพร้าว เดินชมสวน มีมะพร้าว นี่ต้นมะพร้าว ลูกมะพร้าวค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเฟียง มะไฟ มะเฟียง มะไฟ นี่เลยนะคะ สวยมากเลย สดชื่นมากเลย ฝนก็จะตก ฝนก็จะตก ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุด อันนี้มากิน อ้าว อืม อืม หวาน อืม ค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ อืม สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติ แล้วเราจะตกปลา เราก็จะมาตกปลากันนะคะ น้องปัน น้องปัน อู้มาเฟียงเยอะเลย ดูดิ อู้หวานด้วย มาเฟียงหวานเดี๋ยวค่อยเก็บ น้องปัน นี่เรามาทำอะไรคะ มาตกปลาค่ะ น่ารักมากเลย น้องปันน่ารักมากเลยค่ะ บ้านน้องปันเองค่ะ โอ้โห ดกมากๆเลย เฮ้ย ยอด มะเฟียงหวาน มะเฟียงหวานด้วยค่ะ ดูดิ ยอดมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบ่อตกปลาเรา เดินดีๆนะคะ น้องปาน เดินดีๆค่ะ อืม อันนี้เป็นบ้านสวนคุณย่านะคะ อยู่ที่ชลบุรีเนาะ บรรยากาศดี สวยงาม สวยงามมากเลยค่ะ
กินเหล้าไม่
อืม
กินเหล้าไม่ถูก
รถแมคโคร
เหล้าไม่ถูกอยู่
อันนี้ก็เป็นคุณย่า คุณย่านะคะ ไม่ได้มาหาตั้งนาน <laughs> ไม่ได้มาหาตั้งนาน
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
เล่นแมคโครอยู่นู่น
โอ้ ยแมคโคร
เล่นแมคโคร